ไออิงมาเร็ว มา ไออิง กูไม่ปิด
แกมึงอย่าทิ้งกูไว้ที่นี่คนเดียว
กูไม่ปิด
นี่กูอยู่อย่างเงี้ย
ไออิง
กูอยู่อย่างเงี้ย
มันกูจะเข้ากูจะเข้าไปกูจะเข้าไป
กูเล่นบั๊กเกม กูเล่นบั๊กเกม
กูจะเข้าไปโอเค เอาอะไรนะ
นี่กูเล่นบั๊ก
ไออิงไปแล้ว เอ๊ะหรือเพราะผมเล่นไม่สุดเหรอ
อ้าว
เกี่ยวปะ
อาจจะใช่มันต้องเล่นเรื่อยๆอ่ะ
เออคุณโอระวังนะมันจะมาละ มาละมาละมาละ โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายอ้าวเพื่อนกูอยู่นี่
อุ้ย คุณสลามันไม่ไหม้อ่ะ
อุ้ยรอดว่ะ คุณซิฟิก เออคุณสลอนไม่ให้อะ ไม่ได้ถ่ายรูปผีโดยมัวแต่จู
เออหัวใจจิ๋ว
ไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นเด็กเลยไอ้สัตว์น่ารักสุด
เออเด็กเวสเอาไง
<laughs> ไป
เออ
กลับเถอะ
อะไรเออเราใช้ทุกอย่างแล้วเฮียคุณสลายยังไม่ช่วยเราเลย
<laughs> เหลือบ้อง เหลือบ้องอันหนึ่งคุณสลาไม่ไหม้สองอัน ไป
อืม
ๆ
ไปเลือกก่อน
ทำไมเจอแต่ผีเด็กวะ
นั่นน่ะสิ